ครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกศูนย์ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกศูนย์ นั้นจะต้องบอกว่าการเงินจะสะพัดตลอดทั้งเดือน คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน การจับจ่ายใช้สอยต่างๆจะเป็นไปด้วยความสะดวก คุณจะมีความรู้สึกมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง คุณจะมีความรู้สึกมั่นคงเกี่ยวเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ และนั่นจะหมายความว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีในเรื่องของการเงินสำหรับชาววันพุธกลางคืนในปี สองห้าหกศูนย์ ส่วนในเรื่องของการงานนั้นชาววันพุธกลางคืนนะครับ คุณมีความจำเป็นที่ต้องทำงานแบบทุ่มเท มีความจำเป็นที่ต้องทำงานแบบเทหมดหน้าตัก ถ้าเป็นการลงทุนก็หมายการถึงการลงทุนแบบเทหมดหน้าตัก แต่อย่างไรก็ดีในเรื่องของการงานแล้วดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน การงานของคุณยังมีความสำเร็จที่ดีอยู่ มันจะบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณนั้นมีความรู้สึกว่าคุณมีความภาคภูมิใจกับมัน เป็นสิ่งที่คนรอบข้างเองมีความรู้สึกว่าคุณเก่ง คุณแน่ และนั่นก็นำมาสู่ความสำเร็จที่เป็นรากฐานที่ดีต่อไปในอนาคตของชาววันพุธกลางคืน ส่วนท่านท่านที่มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยากจะศึกษาต่อหรืออยากจะเรียนหรืออยากจะไปสอบอะไรก็แล้วแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับชาววันพุธกลางคืน ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก คุณมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนไปศึกษาต่อในทิศทางที่ดี อาจจะเป็นการเทคคอร์สช่วงสั้นๆ การเรียนเฉพาะทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันจะนำไปสู่ความสำเร็จ คุณจะได้พบครูบาอาจารย์ที่ดี ถ้าคุณกำลังจะไปเรียนอะไรบางอย่างเฉพาะทาง หรือจะเป็นการที่คุณกำลังตัดสินใจจะไปเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง ถือว่าการเรียนนี้จะนำมาซึ่งรายได้ของคุณ มันจะทำให้รายได้ของคุณเพิ่มพูนงอกงามขึ้นมาในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกศูนย์ สุขภาพร่างกายชาววันพุธกลางคืนนะครับ ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของการอาหารการกินกระเพาะอาหารสักนิดนึงนะครับ เอ่อ แล้วก็ผู้ชายชาววันพุธกลางคืน ถ้าคุณเป็นคนที่นิยมในการชอบเที่ยวชอบท่องราตรี ป้องกัน safety นะครับ ระวังจะไปติดโรค กลับมาสำหรับชาววันพุธกลางคืน แล้วก็ผมบอกชาววันพุธกลางคืนไว้ตรงนี้นะครับ ว่าในส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับชาววันพุธกลางคืน จริงๆความรักนั้นมีความมั่นคงดีอยู่ แต่ตัวของคุณเองนั่นแหละแม่งซื่อบื้อ คือชอบไปคิดว่าคนรักไม่ค่อยเอาใจใส่ คนรักไม่ค่อยดูแล คนรักไม่ค่อยสนใจ ทำให้คุณเองเกิดความน้อยๆขึ้นมาซะอย่างนั้น เกิดความรู้สึกไม่พึงพอใจขึ้นมาซะอย่างนั้น ทั้งที่ในจังหวะจริงๆแล้วชีวิตของคุณมันก็มีความสุขดีอยู่แล้วในเรื่องของความรักนะครับ ส่วนคนโสดนะครับ คุณ จะเจอความรักในลักษณะที่ตัวคุณเองนั้นต้องอุทิศตน ต้องเหนื่อยกับมัน เหนื่อยกับมันในแง่ที่ว่าถ้าคุณไปชอบใครมันจะไม่ได้จีบมาง่ายๆ มันไม่ได้เป็นความรักที่ได้มาแบบเรียบง่าย มันเป็นความรักที่คุณต้องอุทิศตน ต้องเสียสละ พูดง่ายๆคืออาจจะต้องตามตื้อกันชิบหายเลยฮะกว่าจะได้หัวใจเธอมา ผู้หญิงก็เช่นกัน ถ้าคุณไปชอบผู้ชายคนหนึ่งคุณอาจจะต้องเสียสละ ต้องมีความรู้สึกว่าทำไมกูต้องเสียสละให้กับไอ้คนคนนี้มันมากเหลือเกิน นี่คือความรู้สึกของชาววันพุธกลางคืนกับเรื่องของความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองห้าหกศูนย์ กับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน